เอ็มดีน่าจะพักก่อนนะ ฉันว่าเราหยุด ก่อนดีไหม
ดีครับ
ไม่ตีบ่อยด้วยแหละตีบ่อยด้วยแหละปัญหามันเลยแบบเยอะหน่อยปัญหาสะสมอะไรเยอะตีบ่อยครับ แล้วมันไม่ได้เคลียร์กันรอบต่อรอบไงมันก็แบบคาใจกันมาเรื่อยๆก็แบบมีปัญหากันอะไรเงี้ยเออมันก็เข้าใจได้ ตีกันบ่อยตีกันบ่อย ไรลักคงไม่ได้ตีครับไรลักคงไม่ได้ตี เสียใจอยู่ อยากตีอยู่นะ ขำอะไรกันวะ ไอ้ฟ้าสายฟ้าไม่พิมพ์เหรอไหนวะ ไม่น่าใช่นะ ไม่เห็นมีใครพิมพ์เลยไหนสายฟ้า ไม่เขาเก็บของไปตีแก๊งอื่นเถอะ
ไอ้ลอยหลับ มึงไงหลอน
ไอ้หลอนไอ้โลด
บอกเราอ่ะแล้ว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 
ไอ้หลอนไอ้โลด
แล้วมาได้ทัก
แล้วทำไมมึงเข้าแข่งไหมเนี่ย
หรือไม่สนใจ
ไอ้โลด
ไอ้วิกกูถามมึงเนี่ย
ตามไม่รับ
เอาดี
เอ้าทำไม
โอ้โหตั้งอย่างนี้แล้วมันก็
กระเป๋าหนึ่งสามหกหก
เอาบอก
เฮีย
กูไปด้วยนะมึงมาใคร
นอกจากทำไงได้
รู้แหละ
เออคนมันนอนถูกเวลาแจ็คถูกไหม
อะอะไรอะ
คนมันนอนไงตั้มมันงอนจะลุงเนี่ย อะไรอะไรเป็นไร
งอนงอนพี่ตั้มพี่ตั้มไม่รับ
เปล่าครับเปล่า
เฮ้ยกูรู้เรื่องอะไรเฮีย
ตั้มไม่รับเข้าแก๊งงอม
บอกกูจะมีเฮียอะไรกูไม่ได้อยู่ในประเทศไอ้เฮียบอกกูช่วยมึงได้ไหมเนี่ย
รายลักษณ์ฝากด้วยนะครับ ฝากฟิกด้วย
ฮะ
ฮะ
ฝากฟิกด้วยคนหนึ่ง
ศูนย์
หน้าเลยเอาไปฟิกไปป้ายหน้า
อ่ะโอ้โห
มีมีแต่คนปฏิเสธคุยไปดีกว่างอนหน่อยเฮีย
โอ้โห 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 ไอ้ฟิกบอกวันไหนกูเป็นใหญ่อย่าลืมกู อย่าลืมมองวันที่กูแล้วกันบอก
ซ้ายแล้วกูแจกยังไงเฮีย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผมตั้งแก๊งตัวเองเลย
อะไรมึงอื่นอะไรของมึงอ่ะ
แก๊งอะไรแก๊งอะไรว่าไป
แก๊งสวัสดีครับพี่ชายพี่โกนะครับพี่บ๊อบสวัสดีครับ
เดี๋ยว
เก้าเจ็ดหกเก้าเจ็ด
เฮ้ยเสียงหมูเสียงไอ้เสียงหมูที่ไหนอะ
เลขอะไรพี่
เดิมพัน
หมูดูดขี้เมื่อกี้
เฮ้ยเรียกกูอะไรอ่ะ
โอ้โห
แย่งผมมีอะไรบอกพี่
เสียงลั่นทุกวันเลยเนาะ
นี่มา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 นี่
อะไรจะตีกูอีกแล้วโอ้โหกลัวแล้วพอแล้วจะตีกูอีกแล้วโอ้ยเฮีย
ไม่ตี
ห่วยจะตีกูอย่างเดียวเลยเฮีย
เหมือนเมกะโฟนตลอดเวลาเลยเนาะ
เฮ้ย มึงเสียงดังอะไรวะไอ้เหี้ยบัส
ไอ้พี่แจ๊คเอ้ยฟังก่อน
ไอ้เหี้ยแม่งพูดอย่างกับไมค์ลำโพงวัดไอ้เหี้ยนี่
เอ้าเฮ้ย
บอมันใส่บวมเยติ
ว่าไง
ติคือที่พี่บอกว่าจะมีให้คนมาเลี้ยงข้าวผมอะมันจะมีคนมาเลี้ยงผมจริงๆเนี่ยหน้าบ้านด้วย
ใช่เหรอ
มันจะมาเออผมกลัวผมไม่ออกจากบ้านเลยงานเรากระทงผมก็ไม่ไปอ่ะ
ไม่กูเห็นรูปแล้วรูปที่มึงปิดปากอะ
เพื่อเพื่ออะไรเอ้ยเพื่ออะไรอ่ะเฮ้ยอะไรอะ
กูเห็นแล้วกูเห็นแล้วไอ้เหี้ย
ไม่เอาหรอกไม่เอาหรอก
มันมันมีคนถามมึงว่าเอา power bank บอก
power bank ไม่ใช่โคตร
กูเห็นรูปที่มึงปิดปากแล้วเย้ก็หล่อเย้
ไอ้ควายตันหาไปตัดไปคู่คนดูอ่ะแม่งมึนนะแม่
เฮ้ยไอ้เหี้ยมือมึงใหญ่กว่าแขนกูสองข้างอีกอะ
เอาเพื่ออะไรอ่ะเอาผมแจ้งพี่
อ่ะ
บาสมาเซ็ตของดิ
เฮ้ยเสียงดังอะไรอ่ะไอ้บัสเสียงดังเดียวเลย
บาสมาเซ็ตของดิ
บัสเสียงดังอะไรอ่ะ
ฮัลโหลครับหยินอันนี้อันนี้ตั้งใจพูดให้ใครเขาได้ยินหรือเปล่าครับ
ไม่รถมันจะลบไม่ใช่หรอไม่ขึ้นรถกันหรอ
เออใช่ป่ะเหมือนเหมือนตั้งใจเนาะ
เหมือนตั้งใจเลยแจ็คเมื่อกี้
แต่ว่าไม่รู้เขาได้ยินหรือเปล่า
โอ้โห
โอ้โหหล่อเนาะไอ้เหี้ยเกิดเป็นกูมันหล่อจริงๆเลยว่ะไอ้เหี้ยเบื่อความหล่อตรงนี้ว่ะ
โอ้ยสวยจริงๆเว้ยคิดว่าอ้ำพัชราภา
โอ้โห
โอ้ยเออมึงเบากันไป
คนแรกเลขอะไร
ต่อจะเลยนึกว่าณเดชน์เว้ย
บ้ากันนะ
เอา
ใครปล่อยเอ็กต้าไว้เฮียเมื่อกี้
ผิดคิวนะเหมือนเหมือนผิดคิว
ที่ไหนอ่ะ
เอา
อ้าวเฮ้ยอ้าวเฮ้ยบัสมีอะไร
ไม่ให้นี่นี่ลุงบ้านนี้
เรียกว่าลุงเรียกลุงอย่างเดียวเลย
เอ ดี สองเพนห้าก่อนหนึ่ง
เขาไม่ชื่อไรลักษณ์เขาชื่อไรฟิกใช่ป่ะอย่างนี้ใช่ป่ะโอ้โห
ไลฟิก
โอ้
โห
โอ้โห
นี่มึงบอกคนเจ็บไลฟิก
แรงไปแรงไปโอ้โห
แรงเกินน้องไอ้เหี้ยอย่างน้อยก็มีข้าวเว้ย
อ่ะต่อ
ไม่
แต่แต่ไอไอฟิกไอฟิกเราไม่รู้ว่าแต่ว่าเห็นเห็นบอกในประเทศเขาตั้งชื่อใหม่รู้ยังเนี่ย
ว่าไปว่าไป
พี่
ในประเทศโนฟิกอะรู้ยัง
โอ้โห ฟิกถ้าอย่างนี้เดี๋ยวไปตั้งแก๊งตีแม่งเลย
ฟิกนี่ไงแก๊งที่มึงจะต้องการเนี่ยเนี่ย
เออสีดำอ่ะน้องเลย
เออเนี่ย
เสียไม่ได้แฮฟฟิกอะแฮฟฟิก
เออเสียไม่ได้แฮฟฟิกอะเออ
โอ้ฟิกเอ้ยสภาพยังลากไม่เป็นเลย
โอ้โหโอ้โหฟิก
บาสพูดอะไรมากมายบาส
ฟิกเลี้ยง
เฮ้ยรถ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 ได้ได้ได้
ไหนเนี่ยน้องไปไหนไปไหนแบงค์ไปไหนน้อง
พี่อยู่ไหนนะพี่พี่ต้า
แป๊บนึงขึ้นรถกัน
ไปไหนแล้วพี่ไม่ไป
พี่ตาตา
ชื่อจอยน้องรถรถมันลบน้องรถมันจะลบน้อง
เอารถกูลบไอ้เหี้ย
โง่ทำไมเรียกโง่
ฟิกโง่เนาะ
ไล่รถอีกเหรอเนี่ยไอ้ฟิกยังเป็นไรคนไล่รถอีกเหรอเนี่ยโหเยอะ
คิดถึงมีเพื่อนเลิฟยัง
มึงดักแชทอีกรอบดิเดี๋ยวบางทีเพื่อนไม่มามึงดักแชทหน่อยดิเฮ้ยเอากล่องขึ้นมาหน่อย
หนึ่งสามเก้าศูนย์ครับหนึ่งสามเก้าศูนย์
เอากล่องขึ้นมาห้าตัวเลขหนึ่งสอง
หนึ่งหนึ่งสามเก้าศูนย์ครับพี่
พี่แจ็คพี่ไม่มีพี่
ป่วนอะไรครับเนี่ย
ไม่เหมือนมีคนคิดถึงพี่เลยว่ะบัสจริง
เลขอะไรนะ
ว่าไปไอ้ว่าไปไอ้
ดูมาปีกว่าสมัครครั้งแค่ครบ
พี่มาสายแค่แป๊บเดียวเหมือนมีคนคิดถึงนะใช่ปะบัสจริงปะ
จริงๆอันนี้มีจริงๆนะ
ก็คิดถึงจริงๆนะ
มึงเอาไปแล้วไม่ใช่หรอ
ปูนอุดมศักดิ์ไหมพี่
ตระกูลอะไรวะ
อุดมศักดิ์พี่อุดมศักดิ์พี่ภูมิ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 
พี่แจ็คมีตระกูลอยู่แล้ว
พี่ภูมิพี่ภูมิพี่พี่แจ็คเขาจะเข้าอุดมศักดิ์ไหนอุดมศักดิ์ไหมพี่
พี่แจ็คว่าไป
เอาดีตระกูลใหญ่เลยนะ
ไม่พี่แจ็คเขามีตระกูลอยู่แล้ว
ตระกูลอะไร
อะไรว่าไปพี่
ตระกูลอะไรว่าไป
นี่เดี๋ยวพี่มาพี่เล่นโป๊กเกอร์อยู่
เดี๋ยวครับพี่ชาย
ตระกูลอะไร
อันฟิกอันฟิก
โอ้โห
ธนาคารเดี๋ยวเว้ยคุย
โลโลไม่มีลนลไปด้วยไปด้วยโอ้ไล่ประตูอีก
เฮ้ยน้องไม่ขับรถชนนะครับ
ขอโทษครับพี่ขอโทษครับ
เดี๋ยวนี้เปลี่ยนไปเยอะนะเดี๋ยวนี้เดี๋ยวนี้ทรงทรงแล้ว
ไม่ใช่ครับพี่
เดี๋ยวนี้มีทรงแล้วตั้งแต่ไม่ไม่อยู่สายสีแล้วทรงเยอะเนาะ
แล้วพี่จะไปไหน
เดี๋ยวนี้ไม่ค่อยทักทายกันเนาะไอ้เหี้ยตั้งแต่มีทรงอยู่ smd ก็ทรงมันเริ่มเยอะขึ้นเรื่อยๆทุกวันเนาะ
ไม่ใช่ครับไม่ใช่ครับ
ไอ้เหี้ย กูแม่งผิดหวังจริงๆในตัวมึงอะไอ้เหี้ย
ไม่มีพี่ไม่มี
ทรงแม่งโคตรเยอะเลยจริงๆ
คุยกับใครเฉย
introvert เนาะเดี๋ยวนี้เอาไปแบบ introvert แล้วเนาะ
ไม่ไม่ผมแค่ไม่คุยกับใครเฉย
introvert เนาะแบบไปทรงเยอะทรงแยะแล้วไง
ง่ายๆผมยังใส่หมวกแก๊ปอยู่นะ
ไอ้เหี้ย
แค่นั้นแหละ
แม่งไม่คุยกับใครแล้วเดี๋ยวนี้มันโด่งมันดังแล้วไงไอ้เหี้ยมัน
ไม่มีครับไม่มี
มันบินเริ่มสูงแล้วไงมันเริ่มกลับมามีปีกแล้วไงไอ้เหี้ยเนี่ย
ไม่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 ครับไม่
เสียใจว่ะ
แจ็คพี่แจ็คแล้วเมื่อไหร่พี่ตั้มจะมาเนี่ยพี่